ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานนะครับจากเพจคลินิกห้องน้ำนะฮะเราได้เข้าดำเนินงานนะฮะเซตระยะนะแล้วก็ วางตำแหน่งนะชักโครก wall hung นะฮะ wall hung หรือภาษาบ้านเราเรียกว่าชักโครกแบบแขวนผนังนะฮะชักโครกแบบแขวนผนังคืออะไรนะฮะคือนะฮะ ชุดอุปกรณ์แท้งน้ำอะไรต่างๆนะฮะชุดโครงเหล็กพวกนี้จะถูกฝังไว้ในผนังนะฮะหลังจากเซตระยะวางตำแหน่งได้นะฮะ มันก็จะโผล่มาแค่ไอตัวแป้นกดกับไอตัวโถนั่งนะฮะก็จะแท้งน้ำอะไรพวกนี้ก็จะถูกฝังในผนังนะฮะสิ่งสำคัญนะครับสำหรับการเซตระยะฝังแท้ง wall hung คือนะฮะเราจะต้องนะฮะ ทำตาม installation manual นะหรือว่าคู่มือการติดตั้งเราจะต้องทำตาม คู่มือติดตั้งให้อ่า ให้ถูกต้องตามคู่มือนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งถ้าเราไม่เซตระยะนะตามคู่มือติดตั้งเนี่ยเวลาที่เราปูกระเบื้องอะไรเข้าไปแล้วนะฮะเราจะไม่สามารถที่จะประกอบตัวโถกับตัวแป้นกดอุปกรณ์ต่างๆได้นะเพราะฉะนั้นนะฮะสิ่งสำคัญสำหรับเซตระยะติดตั้งชักโครกแบบ wall hung คือต้องเซตและทำตามคำแนะนำที่คู่มือเขา กำหนดมาให้เท่านั้นนะฮะแล้วก็ต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์เป็น องค์ประกอบช่วยในการที่จะทำให้งานออกมาดีและไม่มีปัญหาภายหลังนะครับโอเคเดี๋ยวจะพามาดูว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากที่เราเซตแล้วจะพามาดูขั้นตอนวิธีการทำนะว่าจะเป็นแบบไหนแบบเป็นยังไงกันนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูกันครับ โอเคอันดับแรกนะฮะสิ่งที่เราจะต้องทำคือนะฮะเราจะต้องเอาตัวชุดโครงแท้งเนี่ยเข้าไปไว้ในตำแหน่งที่เราจะติดตั้งลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ ท่อน้ำทิ้งระยะท่อน้ำทิ้งจากผนังถึง center ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะไม่เกินสิบห้าเซนนะฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันจะมีตัวท่อตัวเนี้ย เอาไว้เสียบลงไปที่ที่ท่อน้ำทิ้งที่พื้นอีกทีนึงแล้วเวลาประกอบก็จะใช้ท่อตรงตัวนี้เสียบเข้ากับชักโครกแล้วก็เสียบเข้ากับท่อตัวนี้อีกทีนึงนะครับโอเคคราวนี้นะฮะใจความสำคัญสำหรับการฝังคืออะไร คือระยะนะความสูงนะฮะซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยเขากำหนดไว้นะฮะนี่เห็นตัวหนึ่งตัวเลขหนึ่งเมตรนะฮะนี่คือหนึ่งเมตรแล้วก็ที่กล่องนี้ก็จะมีระยะหนึ่งเมตรให้แบบนี้นะฮะที่เขาเขียนว่าหนึ่งเมตรคือเราจะต้องนะฮะยกโครงเหล็กตัวเนี้ย จากพื้นขึ้นมานะฮะ center มันจะต้องอยู่ที่หนึ่งเมตรนะฮะคือ finish กระเบื้องแล้วนะฮะจะต้องจบที่หนึ่งเมตรนะฮะห้ามน้อยกว่าหนึ่งเมตรห้ามมากกว่าหนึ่งเมตรนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าถ้ามันน้อยกว่าหนึ่งเมตรนะฮะเวลาเราเสียบชักโครกเข้าไปเนี่ยโถชักโครกมันก็จะชนพื้นนะฮะแต่ถ้ามันสูงกว่าหนึ่งเมตรนะฮะพอเราเสียบชักโครกเข้าไปโถมันก็จะยกสูงเกินมันก็จะไม่เหมาะสมกับการใช้งานนะเพราะฉะนั้นนะ เซตระยะต้องอยู่ในระยะที่เขากำหนดไว้คือห้ามสูงเกินหนึ่งเมตรถึง center นะฮะ center ของ ของโครงเหล็กมันจะต้องอิงจาก finish พื้นนะครับสมมุติถ้าพื้นนะฮะ finish ที่ อ่าห้าเซนนะฮะ เราก็จะต้องยกขึ้นมา อันเนี้ย หนึ่งเมตรกับอีกห้าเซนก็จะได้ อ่าหนึ่งเมตรพอดีนะฮะต้องอยู่แบบนี้เท่านั้นนะฮะแล้วก็สิ่งสำคัญคือการประกอบต่างๆนะฮะเราจะต้องประกอบชุดน้ำดีนะฮะที่จะเข้าไปในแทงหม้อน้ำนะฮะแล้วก็เซตระยะ ก็คือเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็เซตระยะล้มหน้าล้มหลังนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเซตให้ได้ระดับน้ำนะครับว่าหนึ่งไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานะสอง ไม่ล้มหน้าล้มหลังนะและ finish พื้นกระเบื้องแล้วจะต้อง หนึ่งเมตรเท่านั้นคือความสูงนะครับเนี่ยสมมุติมันอยู่แบบนี้อันนี้หนึ่งเมตรพื้นห้าเซนมันก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็จะตีเส้นตรงนี้ไว้แล้วก็ยกโครงเหล็กตัวเนี้ยขึ้นมาให้เส้นนี้มันตรงกับที่เรา mark ไว้หนึ่งเมตรนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จกันว่าจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ อุปกรณ์ให้มาค่อนข้างจะเยอะนะฮะต้อง ดูคู่มือนะเนี่ยสำคัญมากคู่มือการติดตั้ง installation manual นะ คือคู่มือติดตั้งนะครับโอเคเดี๋ยวรอดูตอนจบกันนะครับหวานเจี๊ยบเรียบ โอเคหลังจากที่เรารู้ระดับเมตรแล้วนะฮะก็คือเส้นนี้คือเส้นหนึ่งเมตรนะฮะ เส้นนี้ finish กระเบื้องก็จะอยู่เส้นด้านบนนะฮะโอเคขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ยึดไอตัว conceal tank หรือว่าแทงตัวเนี้ยนะไว้ที่ผนังทำการวาง ให้มันได้ตำแหน่งที่ถูกต้องก็คือให้ ท่อน้ำทิ้งสีดำๆตรงนี้นะเสียบเข้ากับท่อน้ำทิ้งสี่นิ้วที่พื้นนะฮะเพื่อที่จะเป็นท่อรับน้ำสิ่งปฏิกูลลงไปที่ บ่อเกิดบ่อซึมหลังบ้านนะฮะโอเคก็ทำการเอาเนี้ยใส่เข้าไปในช่องที่เราทำการผ่าไว้นะครับโอเคหลังจากที่วางตรงท่อน้ำทิ้งเรียบร้อยนะฮะแต่เราจะเจอปัญหาว่าไอ้ท่อที่เขาทำไว้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นนะท่อเนี้ยมันไม่ถึงนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าเราจะต้องปรับขาตัวเนี้ย เราจะต้องทำการฝังยึดน็อตตัวนี้สองฝั่งเนี้ยไว้ให้มัน ล็อกอยู่ที่พื้นดิบๆนะฮะแล้วก็ทำการเทปูนปรับระดับพื้นมาฝังไว้แบบนี้นะฮะเพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการยึดให้ โครงเหล็กตัวนี้มีความแข็งแรงนะฮะแล้วก็จะทำการต่อท่อ สี่นิ้วขึ้นมาให้ให้มันเสียบเข้าไปในท่อสีดำๆตัวนี้นะฮะแล้วก็หลังจากที่ต่อท่ออะไรเสร็จยึดน็อตด้านล่างเสร็จนะฮะแล้วก็จะมีตัวน็อตตัวนี้นะฮะ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตปรับระดับ ด้านบนนะฮะเราจะต้องยึดในตัวเนี้ย เข้าไปในกำแพงแบบนี้นะฮะยึดเข้าไปลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาน็อตตัวเนี้ยล็อกนะฮะเพื่ออะไรเพื่อที่จะปรับ ระดับน้ำก็คือไม่ให้มันหงายหน้าไม่ให้มันหงายหลังนะฮะก็คือตัวนี้ปรับระดับไม่ให้หงายหน้าหงายหลังนะฮะแล้วก็ไอ้น็อตตัวนี้นะฮะน็อตปรับขาสองตัวนี้ จะเป็นตัวปรับระดับน้ำไม่ให้มันเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะน็อตด้านล่างปรับเอียงซ้ายขวาน็อตด้านบนปรับ เอียงหน้า ก้มไอ้ก้มหน้า หงายหลังนะเป็นตัวปรับมันจะต้องปรับให้ได้ balance ระดับน้ำกันทั้งสองฝั่งก็คือน็อตสองตัวด้านล่างกับ ไอ้ตัวน็อตสองตัวด้านบนจะต้องปรับให้ได้ระดับน้ำนะฮะแล้วก็หลังจากที่ได้ระดับน้ำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะฮะสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ finish พื้น finish ผนังนะฮะหลังจากที่เราปรับระดับได้ระดับน้ำทุกอย่าง ตอนที่จบงานกระเบื้องนะฮะมันจะมี min max บอกสำหรับตัวนี้นะฮะก็คือเนี่ยกล่องตัวนี้เห็นไหมฮะเราจะสังเกตว่ามันจะเลยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแบบนี้เห็นไหมฮะ เขากำหนดไว้ว่า finish กระเบื้องจะต้องอยู่ระหว่างเส้นนี้เท่านั้นนะฮะระหว่างเส้นที่มันเป็นรูปหยักๆเนี่ยห้ามมันห้ามน้อยกว่าตัวนี้ แล้วก็อย่าให้มันปูจนแบบหลุดออกมาจนถึงด้านหน้าแบบนี้นะฮะปูกระเบื้องไปเนี่ย ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้ เนี่ยถ้าอยู่ลักษณะแบบนี้ก็คืออยู่ในระยะ min กับ max นะอันนี้เห็นไหมฮะก็จะได้พอดีนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องดันมันเข้าไปข้างในอีกหน่อยนึงเพื่อให้มันได้อยู่แบบสัก ห่างออกมาสัก สองสาม เซนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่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 น้อยกว่า min ไม่มากกว่า max ให้มันอยู่ในระดับที่ติดตั้งได้นะฮะอันนี้สำคัญนะฮะ ก็คือไม่เอียงซ้ายเอียงขวาไม่ล้มหน้าไม่หงายหลังแล้วก็ finish กระเบื้องแล้วให้อยู่ในในกล่องนี้ห้ามเกินกล่องนี้แล้วก็ห้ามน้อยกว่าเส้นนี้นะฮะโอเคอันนี้ก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะทำการต่อท่อ ล็อกขาปรับระดับก็ถือว่าเป็นการจบปูกระเบื้องเสร็จก็ติดตั้งได้เลยนะครับ จบครับสวยงามโอเคนะครับหลังจากที่เรานะครับเซตระยะฝั่งไว้เรียบร้อยหน้างานก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะได้ระนาบเดียวกันแบบนี้นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวจะพามาเช็คระดับน้ำนะฮะระดับน้ำหลักๆที่เราจะต้องเช็คเซตมีอะไรบ้างนะฮะก็คือแนว แนวขวางนะฮะจะต้องไม่เอียงซ้ายเอียงขวานะคือแนวนี้กับแนวนี้ไม่ต้องไม่เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็แนวตั้งนะฮะก็คือไม่ล้มหน้าไม่หงายหลังเดี๋ยวมาเช็คระดับน้ำกันนะครับโอเคอันนี้เป็นแนวล้มหน้าล้มหลังนี่ ถ้าไปก็จะได้เป็นระดับน้ำแบบนี้นะฮะก็อยู่ในระดับน้ำนะฮะแนวนี้ ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาก็อยู่ในระดับน้ำนะฮะก็แนวตั้ง แนวนอนนะฮะอยู่ในระดับน้ำทั้งสองแนวก็เรียบร้อยนะฮะต่อไปก็จะเป็นการ หาปูนมาปิดรู ยึดขาตรงนี้ไว้ก่อนนะก่อนที่เขาจะเทปรับเพิ่มอีกระดับหนึ่งเราก็จะเทปูนปิดไว้เพื่อที่จะป้องกันการ เคลื่อนเคลื่อนการขยับหรือการเคลื่อนนะครับ โอเคก็ระดับน้ำได้ทั้งสองแนวแล้วแนวตั้งแนวนอนได้แล้วนะต่อไปก็เป็น finish ผนังกระเบื้องนะเห็นไหมฮะสังเกตเห็นกล่องนี้ไหมฮะ เวลาปูกระเบื้องนะฮะจะต้องให้กระเบื้องเนี่ยอย่าให้มันอยู่ต่ำกว่าเส้นนี้นะต้องเลยเส้นนี้ออกมากี่เส้นก็ได้ขอให้เลยเส้นหยักๆพวกนี้ออกมานะอันนี้เราเซตไว้ออกมาประมาณเส้นหนึ่งนะนี่คือกระเบื้อง ปูแบบนี้ อันนี้ถ้าถ้าไม่รวมปูนมันก็จะอยู่แบบนี้นะอยู่บนเส้นพอดีถ้าปูนก็ออกมาประมาณสักเซนหนึ่ง เซนหนึ่งก็จะอยู่ ประมาณนี้เห็นไหมก็จะอยู่ในระยะที่เขากำหนดไว้พอดีนะฮะ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสวยงามครับผม